เราจะมาขจัดคราบราที่เสื้อเชิ้ตกันนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ ที่แขนเสื้อเห็นไหมคะ มีราติด เป็นราทั้งแขนเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าแขวนในตู้นะคะ เกิดการชื้นแล้วก็เหลืองจากที่แขวนไว้ในตู้ด้วยนะคะ เป็นราเต็มเลยนะคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ จะแช่ซักขจัดคราบรา ราทั้งตัวเลยนะคะ ลูกค้า ราดำๆทั้งตัวเลยนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเลแค่ครึ่งส่วนพอนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเป็นผ้าสีมันไม่ได้เป็นขาวจั๊วแล้วมันก็เป็นปักด้วยนะคะ เราใช้เราต้องระวังนะคะ น้ำแค่พอท่วมเสื้อพอ ส่วนผสมผสมกันลงไปกับน้ำ ตีน้ำยาเข้ากันนี้นะคะ แล้วก็แช่ผ้านี้ทิ้งไว้ ใช้กับผ้าสีต้องใส่มาเลน้อยๆ แล้วเราค่อยๆเพิ่มนะคะ ถ้าไม่ออก แล้วแช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันว่าคราบราจะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ ลูกค้าหลังจากที่แช่ซักขจัดคราบราที่เสื้อนะคะ เป็นราทั้งตัวเลยนะคะ แล้วสีก็ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นสีอะไร พอแช่แล้วสีกลับมาใสเหมือนเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ จากที่สีหมองๆ จากที่ราทั้งตัวก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ลูกค้าดูสีน้ำนะคะ นี่คือเราซักขจัดคราบรานะคะ แล้วก็คราบสีหมองที่เสื้อด้วยนะคะ ออกหมดเลยนะคะ ทั้งตัวราที่เป็นดำๆทำให้ไม่เห็นสีผ้า ก็หลุดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ